สวัสดีครับผม วันนี้ก็นะครับผม สำหรับลูกค้าที่เอาแข้งมานะครับไม่ว่าจะเป็นคนละรุ่น หรือคนละข้างแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ ซ้ายใหญ่ขวาเล็ก นะครับอันนี้ก็เอามาคว้านได้รอได้เลยนะครับไม่เกินสิบนาทีนะครับ ถ้าเกิดว่างานคว้านแข้งด่วน นะครับโทรมาถามก่อนได้นะครับเผื่อบางทีติดงานอื่นอยู่ นะครับ อาจจะต้องรอนิดนึงนะแต่ถ้าได้แบบว่ามาเช้าๆแบบนี้นะครับ อันนี้สามารถรอกลับได้เลยนะครับคว้านแข้งไม่ว่าจะคว้านซ้ายคว้านขวานะครับ หรือคว้านรอบในนะครับ อันนี้ก็คือการตั้งศูนย์นะครับเห็นไหม เราจะกินเฉียวๆก่อนนะครับ อ่าแข้งเดิมหล่อมานะครับ กินเฉียวๆก่อนให้มันเหมือนกันหมดก่อน นะครับนี่ อ่า อันนี้เราก็รู้ศูนย์มาแล้ว ว่า สุดแค่นี้ตรงนี้ได้ศูนย์แล้วนะครับ ทีนี้ก็เราจะนะครับขวาให้เท่ากับฝั่งขวา ฝั่งนี้นะครับผมอ่า แล้วก็ดูมีดนะครับ อ่าปล่อยกินทีละครึ่งนะครับผมจะไม่กินทีเดียวเสร็จเลยนะกินทีละครึ่งทีละครึ่งไป เพราะเราไม่ได้วัดหรอกว่าฝั่งนี้มันโตเท่าไหร่แต่ว่าเราใช้การนะครับ คว้านขยับทีละหนึ่งถึงสองมิล จนมันเท่ากับของใหม่อะครับอ่าจนข้างซ้ายเท่าข้างขวาครับเรากินเรื่อยๆครับเนี่ยครับ กินทีละนิดทีละนิดเข้าไปนะครับ เอาจนมันเท่ากันแล้วครับเราก็หยุดนะครับ อ่าอันนี้คือลูกค้าสั่งว่า คว้านข้างซ้ายเท่ากับข้างนี้นะครับอ่า แต่คว้านเสร็จแล้วน่าจะจกอยู่ประมาณหกหกหกเจ็ดนะครับ ขนาดนะหกสิบหก หกสิบเจ็ดมิลแหละประมาณนี้นะครับ เพราะว่าใส่ลูกห้าเก้านะ ปอกก็น่าจะประมาณหกสี่ หกห้านะครับ ตอนนี้ก็คว้านแข้งนะครับผมล้วงแข้งข้างเดียว นะครับ แบบว่าเฉียวเฉียวข้างใหม่อ่ะนะครับ อืม ก็น่าจะไม่เกินสามครั้งก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ครั้งที่สองนะครับ อันนี้คว้านข้างเดียวนะมันจะสั่นหน่อยไม่ค่อยเสถียรนะครับแต่ถ้าคว้านโดนสองข้างมันจะเสถียรกินเร็วได้นี่จะกินเร็วไม่ได้นะครับไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันกินอยู่ฝั่งเดียวฝั่งนี้นะครับกินข้างนี้นะครับอีกข้างนี้ไม่โดนนะครับ มันก็เลยลงแบบกุกกุกกักกักนะครับผมอ่า ทีนี้เราก็นะครับตั้งชนฝั่งนี้เลยนะครับ เอามีดชนด้านนี้ไว้นะครับ หมุนครับ เห็นไหม หมุนได้แล้ว อ่าทีนี้เราก็ล้วงเลย นะครับพอล้วงเสร็จปุ๊บมันก็จะเท่าอีกข้างหนึ่งเลยนะครับผม อ่ะคอยดู นะครับ อ่านี่ครับ แต่เท่ากันเป๊ะเลยแหละ ปอกใส่ได้นะครับ หกหกอะ ปอกตีหกห้าเองรูหกหกหกเจ็ดอะนะครับ หกหกจุดเจ็ดนะครับ เนี่ยล้วงครั้งที่สามก็เสร็จแล้วไม่เกินห้านาทีหรอกนะ ถ้าตั้งศูนย์แล้วอะ ตั้งศูนย์ก็แป๊บเดียวครับ นาทีกว่าๆสักยี่สิบพี่ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยอ่าเนี่ยครับ ทีนี้ก็ เวลาเหลือเวลาเหลือนะครับ มึงจะสามนาทีกว่าเวลาเหลือ เก็บอีกหน่อยนึงนะครับ อ่าเก็บอีกนิดเดียว นะครับ ให้มัน คมชัดอ่ะนะ อ่าเนี่ยพอกินแล้วมีดหดบ้างอะไรบ้างนะครับ ทำเท่ากันหมดนะครับทั้งบนและล่าง ขนาดมันจะได้ได้มาตรฐานนะครับ ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับผม อ่า อันนี้ก็เสร็จ พร้อมมาออก นะครับเสร็จพร้อมเสิร์ฟแบบนี้นะครับ โดยที่ฝั่งนี้ก็ไม่โดนนะโดนแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว นี่ครับ เท่ากันเป๊ะนะครับผมอ่า ก็ของใครมีแข้งแบบเนี้ย ซื้อข้างหนึ่งมาใหม่คว้านอีกข้างหนึ่งไม่คว้านก็มาคว้านได้นะแบบเนี้ย เห็นไหม เท่ากันใส่ได้แล้วไม่ถึงห้านาทีเสร็จก็รอได้เลยนะที่ร้านงานคว้านแข้งงานคว้านเสื้อสูบพวกเนี้ยปาดหลบสองวาล์วสี่วาล์วสามวาล์วนะครับผม ด่วนให้ทุกชุดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ